Bubbles, bubble tails, bubble tails, bubble tails. Let's join bubble tails, bubble tails, bubble tails. La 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 la. Let's join bubble tails, bubble tails, bubble tails. Bubble tails.
แม่ปิดเทอมใหญ่คราวนี้เราพาเด็กๆไปเที่ยวเมืองไทยกันดีไหม ดีจ้ะพ่อ แม่ก็เพิ่งอ่านมาว่า เมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศยอดนิยมเลยนะ ใครๆเขาก็ไปเที่ยวกัน แต่แนนนี่ จะต้องไปด้วยนะ เพราะว่าต้องไปช่วยดูแลเด็กๆ ดีค่ะ หนูก็อยากไปเมืองไทย หนูยังไม่เคยไปเลยค่ะ หนูก็อยากไปเหมือนกันค่ะ งั้นตกลงพวกเราจะไปเมืองไทยกันนะ ธรรมชาติที่นี่สวยจังเลยจ้ะพ่อ ใช่ ที่เมืองไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยล่ะ แนนนี่ล่ะชอบไหม หนูชอบมากเลยค่ะ น้ำตกที่นี่ใสสะอาดจริงๆนะคะ ไวเลตล่ะจ๊ะ หนูชอบอาหารที่นี่มากเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารีบทานกัน จะได้ไปเที่ยวต่อนะ ตกลงค่ะ เด็กๆ ตอนนี้เรากำลังพายเรือกันอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยารู้ไหม เป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทย บับเบิ้ลดูบ้านเรือนข้างๆกันสิ สวยมากเลย เขาเรียกว่าบ้านทรงไทยจ้ะ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวัดที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยกันด้วย ชื่อว่าวัดพระแก้ว หนูอยากเห็นจังเลยค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะวัดพระแก้ว สวยจริงๆเลย ใช่จ้ะ วัดพระแก้ว เป็นวัดพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยนะ ที่มีพระพุทธรูปทำด้วยมรกตใช่ไหมเจ้าพ่อ ใช่แล้ว โอ้ยดูสิคะ พระจันทร์วันนี้เต็มดวงด้วยล่ะค่ะ สวยมากเลย ใช่ แล้ววันพระจันทร์เต็มดวงที่เนี่ย จะมีเทศกาลลอยกระทงด้วยรู้ไหม หนูอยากเห็นค่ะ เราจะไปดูกันหรือเปล่าคะ เรากำลังจะไปดูกันเดี๋ยวนี้ล่ะไวโอเลต นั่นไง Violet Bubble เห็นไหม คนเขามาลอยกระทงกันเยอะแยะเลย เขามาลอยกระทงกันทำไมล่ะคะ เขาเชื่อว่ามันจะนำเอาทุกโศกโรคภัยออกไปนะสิ เป็นเทศกาลที่สวยมากเลยนะคะ นู่นดูบนท้องฟ้านู่นสิ เห็นไหมเขากำลังจุดพลุอยู่ด้วยนะ โอ้โห สวยจริงๆเลยค่ะ หนูชอบเมืองไทยมากเลย
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย